ที่พึ่งอะไรไม่มีก็ตาม พ่อตายแม่ตายไปแล้วพึ่งใครอะเนี่ย พึ่งพระพุทธเจ้า ใช่ไหม ใครยังไม่เหลือตัวคนเดียวอาจจะยังไม่รู้เนาะ ใครที่พ่อตายแม่ตายไปแล้วก็คงจะรู้สึกบ้าง ดูมันโล่งๆชอบคน <laughs> ใช่ไหมอันนั้นหาใครเป็นที่พึ่งล่ะไม่มีใครเป็นที่ปรึกษาเราแล้วนะ เราไปปรึกษาเพื่อนให้เพื่อนมันจะหวังดีกับเราเปล่าวะเนี่ย เราไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ให้มันจะหวังดีกับเราเปล่ามันจะกอบโกยผลประโยชน์เราหรือเปล่ามันจะแกล้งเราหรือเปล่าเราจะรู้ได้ยังไงเราจะเอาใครเป็นที่พึ่ง ใครคือที่พึ่งที่ดีที่สุด นะ พระเจ้าตรัสไว้กับพระอานนท์ <coughs> คราวนั้นเนี่ยพระอานนท์ก็พึ่งพระสารีบุตร นะคอยสอบถามธรรมะพระสารีบุตรอยู่เรื่อยพอพระสารีบุตรปรินิพพาน พระอานนท์ก็ร้องไห้เสียใจ นะพระเจ้าเลยเรียกพระอานนท์มาอ้าวอานนท์สารีบุตรเอาศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์ติดตัวไปด้วยหรือเปล่าบอกไม่ใช่ไหมอ้าวไปร้องไห้ทำไมนะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตถาคตบอกแล้วมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดานะ <coughs> ก็เลยสอนพระอานนท์ว่าในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ โยมต้องพึ่งตนและพึ่งธรรมะ ตัวเราเองนี่แหละ จะเป็นที่พึ่งของตัวเราเองโดยอาศัยธรรมะเป็นที่พึ่งธรรมะของใครของพระตถาคตพระพุทธเจ้า นะ เพราะฉะนั้น ถึง ใครจะไม่อยู่ก็ตามใครจะไม่มีก็ตามนะพ่อแม่ไม่อยู่ นะคุณปู่คุณอาคุณตาคุณยายนะที่เคยอุปการะเลี้ยงดูเรานะ จะสูญหายตายจากไป ตามกฎแห่งธรรมชาติก็ตาม เราก็ต้องมีธรรมะเราต้อง พึ่งธรรมปกครองโดยธรรมเรามีลูกมีหลานเราก็ต้องปกครองลูกหลานโดยธรรม